เลยนะครับพิยุทธสุราชมาถอดมงคลให้กับศิษย์รักเองเลยครับสิงห์ดำ
ครับ
แหมคู่นี้นี่โอ้โหต้องบอกว่าถูกที่เลยครับแม้ว่าจะเสียเปรียบรูปร่างนะครับจิ๊กซอว์แต่เวลาขึ้นชกกับใครไม่เคยได้เปรียบรูปร่างอยู่แล้วครับ
ครับเมื่อสักครู่นี้ฝ่ายแดงจิ๊กซอว์ก็มีคุณสมศักดิ์รัตภูมิสิรินะครับเป็นตัวแทนของนายกสร้อยเวียงยองขึ้นไปถอดมงคลให้กับเจ้าจิ๊กซอว์ละครับถือว่าเป็นศิษย์รักเลยครับ นี่ครับได้รับการสนับสนุนจากทางออโต้อาวันพร้อมด้วยท่านนายกสร้อยเวียงยองลำพูนนะครับเมื่อกี้คุณสมศักดิ์รัตภูมิสิริตัวแทนท่านนายกสร้อยเวียงยองลำพูนขึ้นไปถอดมงคลให้กับเจ้าจิ๊กซอว์ครับเอาตามเลยครับคู่นี้ต่างศึกต่างสายแต่ที่สำคัญอยู่จังหวัดเดียวกันครับสุราษฎร์ธานีมวยเก่งของสุราษฎร์มาเจอกันครับ
นี่แหละครับมาเริ่มยกหนึ่งนะครับมาแต่ว่าตัวน้ำเงินนะครับยาวกว่าเลยสิงห์ดำยุทธสุราษฎร์นะครับฝ่ายแดงจิ๊กซอว์ออโต้อาวันน้ำหนักละเท่ากัน คือ109 110อ้าว109 ปอนด์นะครับอ้าวซ้ายของน้ำเงินสิงห์ดำนะครับชื่อสิงห์ดำต้องซ้ายอย่างเดียวแล้ว ฝ่ายแดงจิ๊กซอว์นี่ตัวสั้นกว่านิดนึงแต่ว่าดูดิมัดกล้ามดีบึกบึกบึกเลยอ่ะ
คู่นี้นี่ไม่รู้จะจบลงแบบไหนครับเชื่อว่าแฟนมวยที่ติดตามอยู่ทางหน้าจอช่อง True for You ก็ไม่กล้าลุกไปเข้าห้องน้ำเหมือนกันครับจิ๊กซอว์ในช่วงระยะหลังแพ้อยู่คนเดียวนะครับแพ้เบอร์หนึ่งแล้วครับแพ้แหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์นะครับ2ไฟต์นอกนั้นนี่ก็ชนะมารวดเลยครับส่วนสิงห์ดำนี่3ผลงานหลังชนะสวยนะครับชนะเพชรพนมสอสลาชีพชนะเพชรลิกนกเขากม11แล้วก็ล่าสุดก็ชนะยอดมวยจากฝรั่งเศสในรุ่นจิ๋วครับเพชร1เพชรสมานมวยไทยครับ ต้องขอบคุณคู่มวยดีๆจากสายศึกของเกียรติเพชรด้วยนะครับโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรคุณทิติวัฒน์ธีระเดชพงศ์ครับ วันนี้ไม่เห็นพี่เดียนะครับน่าจะอยู่บุรีรัมย์แล้วครับเพราะว่าวันเสาร์ที่ถึงนี้จะจัดมวยนัดใหญ่ด้วยนะครับมวยวิถีถิ่นไทยที่บุรีรัมย์ครับ
ให้แฟนได้ลุ้นกันเลยนะครับฝ่ายแดงจิ๊กซอว์น้ำเงินสิงห์ดำซ้ายไป หมัดไปแล้วจิ๊กซอว์มาตัวเตี้ยกว่านิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับดำขาวไม่สนเตี้ยสูงไม่เท่าไรต้องน้ำหนักเท่ากันฝ่ายแดงจิ๊กซอว์น้ำเงินสิงห์ดำนะครับ ชื่อสิงห์ดำไม่เก่งไม่ได้นะครับ สิงห์ดำนี่เอาซ้ายไปอีกทีนึงเอาขวาไปจิ๊กซอว์ล่อขาไปทีนึงสั้นกว่าแต่ว่าต่อยก่อนต่อยให้เปิดการ์ดด้วยขยับมาขวาไปจิ๊กซอว์สิงห์ดำอย่ารอเยอะอย่ารอเยอะจิ๊กซอว์ติดอีก กาดไม่ตกนะจิ๊กซอว์กาดไม่ตกนะเอ้าสิงห์ดำซ้ายไป
โอ้โหดูครับมาเดี๋ยวดูครับหนักแรงหนักแรงโอ้แต่ว่าสิงห์ดำนี่แก โอ้ใช้จังหวะเตะต้นแขนครับแหมจะทอน พละกำลังกำปั้นของจิ๊กซอว์ครับ ดู แหมน้ำเงินซ้ายครับแต่จิ๊กซอว์แหมแฟนๆก็เห็นติดตาเลยอยู่แล้วครับหนักแรงทุก ทูคอร์ปอเรชั่นชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกัน ธุรกิจ 5 ดาว สร้างงานสร้างอาชีพโทร 028008000 ผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอกเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่าย ขอบคุณบริษัทบุญส่งโอสถจำกัด ยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญ ยาแก้ไอตราอาปาเช่ เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่ น้ำมันยาตรามาวิน พร้อมด้วยแป้งโยคีในรัศมีวงกลม ขอบคุณน้ำจิ้ม ดาบลันสารคามครับ น้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อย พร้อมด้วย JJ ปอซาวน่าร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่น มีคุณจิ้น JJ ดูแลบริหารงานอยู่ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเกมเริ่มจะเปิดแล้วนะครับยกนี้ยก2ครับนี่เป็นคู่เอกนะครับในศึกมวยมันสนั่นเมืองครับในการทำงานของโปรโมเตอร์โบ๊ทเรานะครับคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์แห่งศึกเพชรยินดี แดงนี่เพชรยินดีครับน้ำเงินมาจากสายเกียรติเพชรโอ้ถือว่าถูกที่เลยครับขยับต้องขยับเดินนะครับจิ๊กซอว์เพราะว่าตัวนี่เตี้ยกว่าครับ
วันนี้นะครับจิมมี่วาดี้ดูอยู่ด้วยนี่อยู่บล็อกด้วยนะครับมีแน่เซยหนุ่มมาก็ดีลุ้นกันนี่นะครับขาประจำของทูยูนะครับมวยมันสนั่นเมือง มาจัดแบบนี้นี่แฟนซีซาร์เลยนะครับหล่นหรือไม่หล่นคำถามสั้นกว่านะครับเยอะเลยทีเดียวจิ๊กซอว์นะครับสิงห์ดำถีบขวาไปทีหนึ่งต้องมีแข้งตลอดนะครับสิงห์ดำอย่าหยุดเตะไม่ได้นะถ้า มาเข้าใกล้แล้วนะครับ อ้าวมาวันนี้เฮียเคียมนะครับนึกถึงโตโยต้าต้องโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับ 026626555 จากเคมอเตอร์เอาขยับเก่งนิดนึงน้ำเงินสิงห์ดำ สิงห์ดำนี่ยาวเอาซ้ายสวยจิ๊กซอว์ต่อซ้ายอีกทีนึงสิงห์ดำ
อ่ะนี่ครับ เดี๋ยวดูครับ ลูกความพยายามของไฟแดงจิ๊กซอว์ครับ ทุกๆไฟที่เห็นนี่ได้ผลมาโดยตลอดครับนายจับ ไม่ให้ขึ้น <laughs> ไม่ให้ขึ้นไปจิ๊กซอว์ นี่ครับอาจารย์ธงชัยดึงแกะแยกกลางเวทีอ่ะติดกันต่อเข้าไปครับ
บูกับบุญนะครับแฟนมวยต้องใจร่มๆหน่อยนะครับเพราะว่าสิงห์ดำนี่ประเภทเชิงสูงเอาบวกกันแล้วใกล้ๆใน มีขึ้นคอเอาขวางอยู่ไหมพยายามอีกคนหนึ่งพยายามจะขึ้นคออีกคนหนึ่งพยายามจะขวางป้ายหน้าขวางไว้ไม่ให้ตีเข่าแล้วครับ
แม่โอ้โหซิซัสเลยเอ้าถีบขวาทีหนึ่งเอ้าจิ๊กซอว์มาสิงห์ดำยาวกว่านะครับซ้ายเอาต่อยลำตัวไม่ยำว่าซ้ายอีกทีหนึ่งสิงห์ดำ จิ๊กซอว์ติดอีกติด การอย่าตกนะขวาอย่าตกนะ ขวาอย่าตกนะจิ๊กซอว์เอ้าขาออกก่อน สิงห์ดำขยับซ้ายเตะไหมอย่าเอ้าจิ๊กซอว์โอ้โหขวาสวยของจิ๊กซอว์โอ้ไม่ธรรมดาสั้นแต่เตะแรงเตะแรงติดอีกปลายยกแล้วนะครับ ขยับมาซ้ายของสิงห์ดำจิ๊กซอว์ต่อยมาไม่
ติดตั้งงานป้ายทุกชนิดงานรับเหมาก่อสร้างออกแบบภายในครบวงจรโทรไปที่ 0860 2 2 8 ขอบคุณเต้นรถสวยจ่าเจตครับผู้จำหน่ายรถมือ2ออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจต 0863557893 และขอบคุณครับอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอะคาเดมี่ส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อนะครับยกนี้ยก3ครับแดงนี่จิ๊กซอว์สิทธิ์ไทยแลนด์นะครับน้ำเงินสิงห์ดำยุสุราชหรือเกียรติฟูเฟื่องเอาละครับเตะหนักๆขึ้นคอล็อกได้ล็อกได้ขวางอยู่ไหมตัวสูงขวางอยู่ไหมครับ
แม่ น้ำเงินสิงห์ดำนะครับยาวกว่า ฝ่ายแดงจิ๊กซอว์เตี้ยต้องเตี้ยแบบชาญเดชเวรพลหรือว่าใกล้รุ่งลูกเจ้าแม่ไทรทองนะครับอ้าวต้องติดตลอด มวยเตี้ยต้องฟัดให้อยู่ติดตลอดแล้วต้องอืดด้วยแล้วก็มือไม่ตกด้วยนะ อ้าวตีไป สิงห์ดำนะครับ แม่สิงห์ดำยาวกว่ายึกยักยึกยักยึกยักยัง ไม่รู้นะ อ้าวแข้งขายาวกว่า ความยาวเป็นประโยชน์หรือเปล่าซ้ายด้วยครับชกเอ้าโอ้มาแล้ว แรงมาแรงมาสิงห์ดำ เอาขวาของจิ๊กซอว์สิงห์ดำซ้ายมา นี่แหละต้องจัดแบบนี้บัดขวาไป โอ้โห สิงห์ดำไหนตีได้ไหมแม่จิ๊กซอว์สั้นก็จริงนะครับแต่แข็งแรงแข็งแรงอ้าวตีไปล็อกไว้ล็อกไว้สิงห์ดำตีได้ทีนึงกรรมการแกะแยก
อ๋อนี่ครับแหมสมศักดิ์ศรีครับต่างศึกต่างสายเพชรยินดีปะทะเกียรติเพชรและที่สำคัญดาร์บี้แมตช์เมืองสุราษฎร์ครับโอ้โห มาบูกับบุญบูกับบุญโอ้หลุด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 คืนฟันขาโอ้ยกำปั้น
ดูเดือดเร้าใจสมการรอคอยครับเพชรยินดีกับเกียรติเพชรทุกคู่มันต้องแบบนี้ครับ ตัวใหญ่ตีตัวเล็กเด้งไม่มีใครยอมใครครับมาศึกมันมาต่างศึกต่างสายมันศักดิ์ศรีมันค้ำคอครับ
โอ้โห นี่เฮฮาอย่างนี้แล้วนะครับยกนี้ยก3อ้าวติดตลอด เอาสิงห์ดำซ้ายมาจิ๊กซอว์ต่อย 1-2 เตะตาม อย่าอยู่ในระดับตีแล้วกันเอาตีไปเอา ล็อกได้แล้วล็อกได้แล้วจิ๊กซอว์ล็อกได้แล้วล็อกได้แล้วเอาสิงห์ดำขวาไปจิ๊กซอว์ เอาโยกมาต่อยขวาลำตัวจิ๊กซอว์ การอย่าตกเอา 1-2 แทงไปสิงห์ดำจิ๊กซอว์ต่อยมาสิงห์ดำตีไปล็อกไปตีไปสิงห์ดำเอาจิ๊กซอว์มาเด้งไปสิงห์ดำตีเข่าขวาเอาปลายยกปลายยก
โอ้โห ดูครับแหมคู่คุณภาพเลยครับคู่เอกนี่ครับโปรโมเตอร์โบ๊ทคุณณัฐเดชมาประกบไว้แบบนี้ขอบคุณคุณเดียเกียรติเพชรด้วยเอาวงในวงในวงในไปจิ๊กซอ
สวรรค์เอาขวาไปต่อย 1-2 แทงไป โอ้โหนี่แหละครับผ่านมา3ยกมาลุ้นกันต่ออีก2ยกด้วยนะครับ
ครับนี่ครับตามกันต่อยกเดือดยก4ครับขอบคุณโตโยต้าเคมอเตอร์ครับคุณวิเชียรสมภพลุงโลด 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ แล้วก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับกับบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์ขอบคุณท่านในห้างวินัยวีระพุทธชงครับคอยการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
ถึงจุดนี้ต้องบอกว่าวัดดวงโยนหัวโยนก้อยแล้วครับจิ๊กซอว์สิทธิ์ไทยแลนด์กับสิงห์ดำยุทธสุราษฎร์เอาซ้ายสวนหมัดมา ดูในพยายามจะเปลี่ยนเกมเดินเข้าหาแล้วครับสิงห์ดำตีได้ไหมล็อกแล้วแม่นี่ครับโอ้โหเตี้ยแต่ว่าแข็งแรงครับ
โดนตะแคงไปเลยเอาบูแล้วสิงห์ดำแทงไป อ่ะ จิ๊กซอว์ลุยเลยโอ้โหนี่เตี้ยไม่กลัวสูงเตี้ยไม่กลัวสูงอยากสูงต้องขยงอยากสูงต้องขยงจิ๊กซอว์เอ้าโอ้ย จัดแบบนี้นี่แฟนซิซ่าซิซ่าตลอดต้นยกกลางยกปลายเอาต่อยไปไหนไป แทงมาสิงห์ดำเอาเทงโอ้อย่าซ้ำอย่าซ้ำอย่าซ้ำเอ้ามาอีกติดพันติดพันเอาตีไปเรื่อยนะครับโอ้
โอ้โหนี่ครับ ว่าพลิกไปพลิกมาอีกหนึ่งคู่ครับมาไฮไลท์คู่เอกของเราไอ้จิ๊กซอว์สิงห์ดำ คนละเข่าคนละเข่าโอ้จานธงชัยดึงมาก่อนดึงมากลางเวที
เชื่อว่าถ้าเสียงระฆังยกนี้ดังขึ้นต้องมีเสียงปรบมือจากแฟนมวยที่รังสิตครับอ้าวซ้ายซ้ายสุราษฎร์เหมือนกันแต่ว่าแดงนี่ไปซ้อมอยู่เชียงใหม่ ไหนตีได้ไหมถ้าตีไม่ชัดเจนกรรมการธงชัยแยกซัดกันต่อครับ
โอ้โหเอาซ้ายไปอย่าโอ้โหแลกหมัดแลกหมัด ไหนกระชากมากระชากล้มไม่ล้มมาตีอีกโอ้โหต้นยกกลางยกปลายยกทุกเสี้ยววินาที ไฟแดงนะครับจิ๊กซอว์จิ๊กซอว์ขวาหลุดสิงห์ดำซ้ายไปตูมซ้ายสิงห์ดำซ้ายน้ำเงิน จิ๊กซอว์ติดอีก ต่อยไปไล่สั้นกว่าอย่าเปิดมือ เอาขวาไปสวยเอาไหน กระชากมาตีได้ไหมเอาเด้งมาอีกทีนึงมากรรมการแกะแยก
นี่แหละครับมาครึ่งนาทีสุดท้ายของยกที่4อ้าวจิ๊กซอว์ไม่สนครับติดเข้าไป ว่าสิงห์ดำ ว่ารอดักจังหวะอยู่ครับ ดูครับว่าเดี๋ยวต้องดูว่าใครฉายใครโชว์ช่วงปลายยก4นี่ว่าจะได้เปรียบเลยนะครับตอนนี้ขยับเดินหาเรื่องอย่างเดียวจิ๊กซอว์ ดู ว่าสิงห์ดำโอ้โห
6555 จากเคมอเตอร์แล้วก็ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับ
ครับนี่ครับคุณอดิเรกศรีประทักษ์ครับท่านดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์แล้วขอบคุณท่านในสนามใจดีครับคุณอำนวยเกตบำรุงพร้อมด้วยท่านรองในสนามครับพี่บอยคุณเพิ่มพูนทรัพย์เกตบำรุงครับขอขอบพระคุณครับยกสุดท้ายมาตอนนี้มาไฟแดงบอกเดินอีกนิดนึงครับมาเมื่อสักครู่ปลายยก4แกไปเสียเปรียบนิดนึงจิ๊กซอว์
เหลืออีก3นาทีสุดท้ายนี่แหละครับใครจะทำผลงานได้เข้าตากรรมการด้านล่าง3ท่านครับต่างศึกต่างสายนะครับจิ๊กซอว์สิทธิ์ไทยแลนด์กับสิงห์ดำยศสุราชครับ
อ้าวจิ๊กซอว์แดงแม่สิงห์ดำ ต่อยไปแทงไป สองลูกนี้ได้นะครับอย่าล้มนะใครล้มนี่เสียเลยนะครับเสียหายเลยถ้าล้มนี่อ้าว ฝ่ายแรกนะครับจิ๊กซอว์สั้นกว่าสิงห์ดำซ้ายเอาบุกอีกจิ๊กซอว์ขวาไปสิงห์ดำซ้ายมาเด้งมาเด้งมาเอาตีไปตีไปทำได้ทำไปกรรมการยังไม่แย่เอาตีอีกจิ๊กซอว์ แม่ สิงห์ดำ วัดดวงเลยนะครับผ่านไป1 นาทีนิดๆจิ๊กซอว์เดินซ้ายไปสิงห์ดำจิ๊กซอว์แทงมาล็อกไว้ตีตีได้หรือเปล่ายังเหน็บไปอย่าล้มเอาซ้ายของสิงห์ดำโอ้แม่เกือบตีไป
โอ้โหดูครับว่ากี่ตลบต่อกี่ตลบแล้วครับคู่นี้ ดูมาสุดมันเลยครับจิ๊กซอว์ย่องเข้าไปย่องเข้าไปนี่ครับมาไอ้ มายังไงยังไงครับโอ้โหดูกรรมการแก่แยกก่อนครับ
โอ้โหเชื่อว่าแฟนมวยทั่วประเทศมีความสุขกับมวยคู่นี้ครับต้องขอบคุณโปรโมเตอร์โบ๊ทขอบคุณโปรโมเตอร์เดียครับที่ทำให้คู่นี้เป็นคู่ในฝันครับ
แม่อ้าวต่างฝ่ายต่างมั่นใจแล้วนะครับ โอ้ทั้งจิ๊กซอว์นะครับออโต้อาวันแล้วก็สิงห์ดำยุทธสุราชคู่เอกวันนี้นะครับต่างฝ่ายต่างไม่เข้าแล้วนะครับ แม่ต้องยกให้เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ในเรื่องคู่มวยเลยทีเดียว นี่แหละครับมวยมันสนั่นเมืองทุกวันอังคารโอ้ทั้งแดงวันนี้จิ๊กซอว์ออโต้อาวันกับสิงห์ดำยุทธสุราช โอ้ต่างฝ่ายต่างไม่เข้าเหลือเวลาประมาณเกือบ30 วินาทีกว่าๆแล้วนะครับอ้าวกรรมการสับให้ชก ไม่รู้หมู่หรือจ่าแล้วเวลานี้ต่างฝ่ายต่างไม่เข้าแล้วด้วย นี่จิ๊กซอว์ออโต้อาวันกับสิงห์ดำยุทธสุราชต้องขอบคุณนะครับทั้ง CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนแล้วก็นึกถึงโตโยต้าต้องเคมอเตอร์เลยทีเดียว นี่นะครับหลายๆฝ่ายเลยทีเดียวที่ร่วมกันสนับสนุน นี่แหละในเรื่องของคู่มวยนะครับ True4U มวยมันสนั่นเมืองทุกวันอังคารมวยมันมวยสนุกอย่างนี้เลยทีเดียวต่างฝ่ายต่างไม่เข้าแล้วเหลือเวลาอีกประมาณสัก12 วินาที11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดยกนะครับหมดยกคู่เอกวันนี้นะครับโอ้ฝ่ายแดงนะครับจิ๊กซอว์ออโต้อาวันน้ำเงินสิงห์ดำยุทธสุราชชกในพิกัดน้ำหนัก109 ปอนด์นะครับไม่รู้ว่าหมู่หรือจ่ารอกรรมการสักครู่เดียว รับใบแรกก่อนเลยนะครับ ข้ามมาใบที่2แล้วก็สุดท้ายนะครับ ไปไหนอ่ะสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย